อุ๊ยยังไงกัน นัทมีเรียออกมาโพสต์คลิปนี้ ชาวเน็ตแห่เดาความหมายค่ะ หลังนักร้องดังนัทมีเรียและสามีอั้มอธิชาติ มีชื่อถูกโยงในข่าวเมาส์พระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยานักร้องดังยุค 90 เพราะไปติดสาวคนใหม่ ฝ่ายภรรยารู้เรื่องมา 4-5 ปีแต่สู้อดทน เพราะไม่อยากตกเป็นข่าวซ้ำสอง ตามที่ได้นำเสนอไปนั้นก่อนหน้านี้ ฝ่ายชายอย่างอ้ำอธิชาติได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง Facebook ส่วนตัวยืนยันว่า ตนเองและภรรยายังรักกันดี ทุกอย่างปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร และขาเตียงก็ไม่ได้หักอย่างที่มีข่าวลือออกมานั้น เพราะนอนพื้นค่ะ ซึ่งทางด้านฝั่งของนัทมีเรียแม้จะยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรถึงเรื่องที่กำลังตกเป็นข่าว แต่ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลได้โพสต์สื่อความหมายชวนคิดตามหลายอย่าง กระทั่งแชร์ภาพท้องฟ้าที่ใส่เพลงอกหักอย่างเพลง Be OK ในท่อนที่ร้องเอาไว้ว่า I just wanna be okay ประกอบไม่กี่นาทีต่อมาก็ได้โพสต์เลข 16 16 เป็น Angel Number ซึ่งถอดรหัสแล้วสื่อถึงการฝึกฝน เรียนรู้แนวทางในการพัฒนาตัวเองก็อย่างเช่นการศึกษา ความเงียบความยืดหยุ่น ลองฝึกฝนดู หรือมีความที่หมายที่เข้าใจง่ายๆว่า ทุกอย่างอาจจะต้องถึงจุดจบต่อด้วยการโพสต์ภาพจับมือกับน้องฟ้าโปรดลูกบุญธรรม ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้จัดการส่วนตัวของนัทพร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า Together ซึ่งหมายถึงว่าอยู่ร่วมกัน ทั้งยังแท็กหาน้องฟ้าโปรดและผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งเป็นแม่ของน้องฟ้าโปรด แต่ยังไม่ได้แท็กหาอั้มอธิชาติสามีของตนแต่อย่างใดค่ะ